แล้วนี่ฮะห้ะหงิงเจอยายไรบารุมันกำลังแอบมองอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะถ้าให้เดานะมันน่าจะแอบมองพี่ไอ้นี่แน่เลยอ่ะพี่บูโดของทุกคนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนไปห้ะหงิงเจอบั๊กอะไรแปลกใหม่อีกแล้วก็ไม่รู้ฮะทุกคนสังเกตที่ค่าชื่อเสียงของน้องห้ะหงิงซ้ายล่างนะค่าชื่อเสียงห้ะหงิงอ่ะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ยถ้าเราอยู่ใกล้ยายโอซานะไปเรื่อยๆอ่ะพร้อมกับอาหารว่างอุ้ยจริงหรือเค้ก เค้กเห็นไหม โต๊ะเนี้ยเป็นโต๊ะจริงหรือเค้กทุกคนอุ้ยแม่แต่อีนักเลงมันยังมากินเลยเหรอสวัสดีฮะน้องห้ะหงิงจริงหรือเค้กเฮ้ยวันนี้ก็จะมาอัปเดต patch ล่าสุดฮะที่ห้ะหงิงอาจจะมาอัปเดตช้านิดหน่อยฮะก็เป็นของเมื่อห้าวันที่แล้วนั่นแหละแต่ก็เป็น patch ล่าสุดนะซึ่งอันเนี้ยห้ะหงิงอ่ะก็จะมาอัปเดตในส่วนที่แบบว่าที่มีผลต่อการเล่นเท่านั้นนะทุกคนแล้ววันนี้ก็จะมานั่งดู routine ของยาย amai ด้วยฮะมันจะเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปฮะแต่อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้น้องมาหงิงหงิงน้อยฮะหงอยหงิงหงิงเค้กด้วยฮะทุกคนอาไปดูกันฮะ อย่างแรกที่น้องห้ะหงิงจะมารีวิวก็คืออัปเดตใหม่ฮะมันมีการปรับแต่ง tutorial นะมันมีอะไรเพิ่มมาอาจไปดูกันฮะอ่าตรงนี้ที่เราแบบว่าสะดุดรักรุ่นพี่ตะวันตกสุดเสียวมา daddy อ่ะเราก็ต้องรอก่อนนะรอกุมใจกุมมือก่อนฮะแล้วยายโคโคนะก็จะสลอนหน้าออกมาฮะแล้วเราก็โอ้ยโต๊ะกระจายฮะ
Hey, Yanchan. <laughs>
เออ เขาพยายามจะ
We're trying to rehearse for a play, but the lead actress isn't here.
อยากให้เราอ่ะไป เล่นบทบาทนักแสดงอะไรบางอย่างของเขานะในชมรมการแสดงอ่ะแล้วเขาก็กำลังหาตัวดิเราก็
Would you mind filling in for her? Come on, it'll be fun. It's a play about a serial killer.
ช่วยได้ ไหมไปเป็นนักแสดง แทนหน่อยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่มันก็จะขึ้นถามฮะอยากจะเข้าร่วม
<laughs>
tutorial อันนี้ไหมคือเกมอ่ะมันจะสอนเราเกี่ยวกับ mechanic ของเกมอ่ะว่ามันมีทำอะไรได้บ้างในเกมอ่ะฮะอ่ะกด yes ไปเลยนี่แล้วพอมาตรงนี้ปุ๊บ
Okay.
สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือปกติอ่ะมันจะไม่มีแถบเมนูนี้ให้เราเลือกฮะทุกคนไอ้พวกแถบเมนูข้างขวาเนี่ยฮะมันก็จะตามคำศัพท์พวกนี้เลยฮะแต่ห้ะหงิงจะไม่ลงเจาะลึกนะส่วนอันเนี้ย Hero and Struggling แปลว่าความเป็นวีรบุรุษแล้วก็การดิ้นรนเหรออันนี้ห้ะหงิงไม่รู้นะว่ามันคืออะไรในเกมอ่ะแต่ตอนนี้เหมือนห้ะหงิงจะบังจออยู่ใช่ไหมนี่ห้ะหงิงก้มให้แล้วฮะ <laughs> เนี่ย traps and immolation แปลว่าการวางกับดักแล้วก็การเผานะส่วนอันที่ห้ะหงิงไม่รู้ก็คืออันนี้ว่ะอ่ะห้ะหงิงจะลองเล่นนะไหนดูดิคืออะไรอ่ะเพราะ
As the killer continued to take lives,
เขาบอกว่าให้เราเก็บมีดอันนี้ฮะ
she encountered different types of victims.
แล้วก็ เลย
Most of her victims were easy to take down.
เออ อ่าโอเค
Some victims would fight tooth and nail against the killer,
มันเป็นการ ฝึกให้เราแบบว่าต่อสู้กับ คนอื่นฮะอ๋อ
attempting to disarm and apprehend her.
ไม่มีอะไรฮะทุก คนมาแล้วตอนนี้มาที่บ้านของเราที่บ้านของเราก็มีอัปเดตอีกนะทำอย่างแรกก็คือออกจากห้องนอนไปก่อนไปที่บ้านของเราก่อนฮะแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งลงมาแล้วต่อไปก็จะเจอนี่เราสามารถออกไปข้างนอกได้แล้วอดีอ่ะเราก็จะเจอต้นไม้สุดหวานแหววโต๊ะฮะไม่ใช่ต้นไม้เราก็จะเจอโต๊ะสุดหวานแหววก่อนฮะแล้วเราก็จะเจอกับ ห้องนี้นะที่มันเปิดได้เหมือนจะเป็นห้องที่แบบว่าเก็บของ feel เหมือนอ่าไอชมรมดอกไม้ไหมฮะที่เก็บยาเก็บอะไรอย่างงี้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะว่าจะเอาไว้ทำอะไรกันแน่นะในห้องนี้ฮะ แต่ที่แน่ๆคิดว่านะอีกหน่อยน่าจะมีการปลูกอ่ายาพิษอะไรอย่างงี้แน่เลยฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องบดคนฮะอ่าโอเค คร่าวๆประมาณนี้ฮะในสวนตรงนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ฮะทุกคนยังเป็นแค่โมเดลเปล่าๆนะมาถึงโรงเรียนแล้วฮะสิ่งต่อไปที่มันปรับตัวเกมเรานะทำให้เราอ่ามีผลต่อการเล่นนะก็คือการนินทาฮะทุกคนโดยปกติอ่ะการนินทาของเรามันจะเสียค่าชื่อเสียงใช่ไหมแต่ถ้าเรานินทากับพวกแก๊งก้อยอ่ะขอลอง gossip สักคนนึง ยายโอสนะละกันฮะเรากำลังจะนินทาเขาว่ายายโอสนะ เกลียดการนินทานะเออซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับพวกนางอ่ะนี่ปึ้งตอนนี้ค่าชื่อเสียงของยายโอสนะมันลดลงฮะแต่ว่าค่าชื่อเสียงของเราอ่ะไม่ลดลงนะเห็นไหมแต่ในทางกลับกันถ้าเรานินทากับคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบนินทาอย่างเช่นยายดอกไม้นี่ละกันอ่ะค่าชื่อเสียงของเราก็จะลดสองเห็นไหมฮะเพราะว่ายายคนนี้มันไม่ได้ชอบการนินทาแต่มันจะมีกรณีที่แบบว่าค่าชื่อเสียงลดไปสามด้วยนะถ้าเรานินทากับคนที่เขาไม่ได้ชอบนินทาแล้วก็เรื่องนั้นมัน ไม่ได้เป็นความจริงแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาชอบอะไรสักอย่างนี่แหละฮะทุกคน <laughs> ห้ะหงิงก็ไม่แน่ใจนะแต่เอาคร่าวๆก็คือคือมันมีผลแล้วตอนนี้เดี๋ยวห้ะหงิงก็จะทิ้งลิงก์แปะไว้ละกันว่าอัปเดตโดยละเอียดของการนินทามีอะไรบ้างฮะต่อไปก็คือการ socialize นี่คือการพูดคุยกับเขาทั่วไปแล้วเราสมมุติให้เงินเขาห้าดอลลาร์ อ่ะ ถ้าใหญ่เนี่ยมันบอกว่าขอบคุณใช่ไหมค่อนข้างเดาได้เลยฮะว่าคนนี้เป็นคนชอบเงิน อ่ะมันจะเริ่มมีผลก็คือมันจะมีบางคนฮะที่มันไม่ได้ชอบเงินอดีอย่างเช่นใครวะเดี๋ยวหาก่อนนะแล้วอันนี้คือตัวอย่างของอีคนที่ชอบเงินมากๆนะอย่างยายมูสุเมะมันชอบเงินมากคำพูดมันก็จะบอกว่าเฮ้ยเธอใจดีมากเลยขอบคุณมากนะอ่าแล้วต่อไปห้ะหงิงจะหาคนที่ไม่ชอบเงินก่อนฮะเอ้าพี่บูโดก็ชอบเงินแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะอันนี้ก็น่าจะเป็นกลางๆฮะอืมเดี๋ยวขอลองเช็คดูหน่อยละกันฮะว่าพี่บูโดเขารู้สึกยังไงกับเงินนะ นี่ฮะเห็นปะจะไม่เห็นฮะเฮ้ยห้ะหงิงก้มหัวโอ้ยก้มยังไงเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นหน้าตรงสัญลักษณ์รูปเงินป่ะมันจะเป็นหน้าแบบธรรมดาหน้ากลางๆอะฮะอ่ะแต่ถ้าเป็นยายมุสุเมะใช่ไหมนี่ดูฮะของยายมุสุเมะมันจะเป็นหน้ายิ้มอ่ะทุกคนทุกคนเห็นป่ะ <laughs> เออแต่ตอนนี้ห้ะหงิงอ่ะกำลังจะหาคนที่แบบว่ามันหน้าบึ้งต่อการมีเงินนะดิใครแม่งมีเงินแล้วหน้าบึ้งวะโอนมาให้ห้ะหงิงได้เลยนะทุกคนใครมีเงินแล้วรู้สึกว่ามันทุกข์มันแบบว่าว้ายฉันจับเงินไม่ได้ฉันจะต้องเป็นบ้าถ้ามีเงินเยอะอย่างเงี้ยโอนมาให้ห้ะหงิงได้เลยจ้ะบริจาคทิปมีมาเลยเอาให้หมดเลยโอ้แล้วนายคนนี้อ่ะเฮ้ยเอาเงินป้าเธออ่ะเออเฮ้ยนี่ไง อีคนนี้ชื่อนายโทกะฮะคนที่มันไปส่องห้องน้ำผู้หญิงอะเห็นไหมเขาบอกว่าเฮ้ยเธอกำลังจะซื้อความเป็นเพื่อนด้วยเงินเหรอวะแต่ค่าความสัมพันธ์มันก็ขึ้นอยู่นะแต่อาจจะขึ้นไม่เยอะฮะทุกคนอัปเดตต่อไปฮะก็คือ reaction ของสามีในอนาคตของหนามหัวใจของเราอ่ะมันจะเปลี่ยนไปฮะเมื่อหนามหัวใจของเราตุยอ่ะในกรณีนี้ก็คือถ้าโอซานะตุยปุ๊บนายคายูจิมันจะมี reaction กับยายโอซานะฮะต้องรอให้นายคายูจิกับโอซานะมันรักกันก่อนหรือเปล่านะแต่ห้ะหงิงจะลองดูฮะตอนนี้น้องห้ะหงิงก็เอาน้องแมงมุมมาแล้วฮะแต่ว่ายายโอซานะมันดันไปคุยโทรศัพท์อะดิเฮ้ยห้ะหงิงไม่ยอมอะห้ะหงิงจะต้องให้โอซานะมันมาอยู่แถวๆห้ะหงิงฮะกดตัว Z เพื่อ teleport <laughs> เฮ้ยโอซานะขอโทษนะห้ะหงิงจะให้มันตุยแถวๆนี้ฮะห้ะหงิงจะกดตัว X เออนี่ ตุยต่อหน้ารุ่นพี่เลยแล้วนายคายูจิเมื่อไหร่มันจะออกเดินตามหาโอซานะฮะห้ะหงิงก็จะ warp นายคายูจิด้วยละกันนะนี่คายูจิ warp มาเออ เป็นไงฮะ คายูจิจะทำอะไรต่อ อ้าวมันไม่ได้โศกเศร้าเสียใจเหรอแสดงว่าเขาอ่ะจะต้องเป็นแฟนกันก่อนฮะกลับมาแล้วฮะในสัปดาห์ที่สองพร้อมกับยายโอซานะแล้วก็ตาคายูจิกำลังทอดรักกันตรงนี้ลานนี้เลยฮะเฮ้ยลานสืบพันธุ์รักในตำนานฮะปกติแล้วอ่ะยายไรบารุมันจะต้องตามโอซานะตลอดเวลาถูกไหมฮะ patch เก่าๆก็เป็นอย่างนั้นมาเสมอใช่ไหมถ้าหญิงจำไม่ผิดอ่ะถ้าหญิงจะไปตามหายายไรบารุฮะแล้วนี่ฮะถ้าหญิงเจอยายไรบารุมันกำลังแอบมองอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะถ้าให้เดานะมันน่าจะแอบมองพี่ไอ้นี่แน่เลยอ่ะพี่บูโดของทุกคนอ่ะเออไรบารุก็เป็นคู่แข่งของทุกๆคนฮะเฮ้ยเฮ้ยแต่ความแปลกประหลาดของมันก็คือตอนนี้ไม่มีคนอยู่ในห้องอดี โอ้ดังนั้นมันแอบมองใครวะห้ะหงิงสามารถถ่ายรูปมันได้ไหมเผื่อจะแบล็กเมลอ้าวไม่ได้ฮะอ๋อแต่ห้ะหงิงอะสามารถทำให้นางเดินตามห้ะหงิงได้นะอ๋อโอเคฮะแล้วทีเนี้ยฮะยายไรบารุกับโอซานะมันไม่ได้ตัวติดกันแล้วถ้ายายโอซานะมันตุยต่อหน้าไรบารุล่ะฮะยายไรบารุมันจะเสียใจหรือเปล่านะห้ะหงิงจะลองดูนะมาแถวแถวนี้เลยปุ๊บต่อไปก็โอซานะลาก่อนนะกดตัว X เออเรียบร้อยฮะเนี่ยแพทใหม่ก็คือตาคายูจิเขาจะเสียใจที่โอซานะเขาตุยนะอ้อแล้วไรบารุ ยังไงเอ่ย เอ้าเฮ้ยไรบารุอย่าเพิ่งอ๋อมันมันมันอย่าบอกนะว่ามันจะวิ่งออกจากโรงเรียนอ่ะอียันเดฟด่วนเลยนะเฮ้ย <laughs> แล้วตาคายูจิก็เดินตามแบบแก้มแดงด้วยเหรออันนี้แปลกๆแล้วฮะเอ้าแล้วครูพละก็ทำอะไรก็ไม่รู้อ๋อที่ห้ะหงิงอ่ะอยากจะเห็นต่อไปก็คือห้ะหงิงอ่ะอยากจะรู้ว่าเซนไปอ่ะมันจะมีปฏิกิริยาอะไรต่อโอซานะที่ตุยไปแล้วหรือเปล่าฮะมาเดี๋ยวลองดูหน่อยวาร์ปโอซานะกลับมาได้ไหม อ่ะนี่ไงโอ้ยแต่โอซานะมันไม่อยู่นิ่งอ่ะมันโดนลากอ่ะแล้วเรายังไงเอ่ยอ๋อรุ่นพี่เขาไม่เสียใจแล้วหรอ เขาก็จะวิ่งออกจากโรงเรียนไปฮะทุกคนลองใหม่แบบดีๆได้ไหมเดี๋ยวขอ reset วันอีกรอบแล้วกันฮะทุกคนมาฮะกลับมาอีกครั้งแล้วฮะพร้อมกับรุ่นพี่ที่กำลังเดินมานะจังหวะนี้แหละไลเออไม่ใช่ไลบารุสิโอซานะ อ่ะโอซานะตุยไปก่อนแล้วฮะแล้วต่อไปยังไงโอยอ๋อ โอเคสรุปได้เลยก็คือรุ่นพี่เขาก็จะวิ่งหนีออกโรงเรียนไปเลยนะรวมถึงยายแลบารุมันก็จะวิ่งลากยายโอซานะออกไปจากโรงเรียนฮะซึ่งมันเป็นบั๊กฮะทุกคนโอ้ยเนี่ยฮะทุกคนยายแลบารุมันแอบมองอะไรก็ไม่รู้นะรุ่นพี่บูโดเขาก็เดินออกไปแล้วด้วยอ่ะอ๋อยายแลบารุอาหญิงก็จะวาร์ป <laughs> สักคนหนึ่งมาหน่อยละกันเอาโอซานะมาแถวนี้ละกันฮะนี่เออแลบารุมันจะลากยายโอซานะออกไปอีกไหมฮะอ๋อเหมือนเดิมฮะยายแลบารุมันก็ลากโอซานะเหมือนเดิมตอนนี้ก็คือนางลากยายโอซานะไปเรื่อยๆแล้วคนก็ที่นั่งอยู่ก็ตกกระจายกันเต็มเลยฮะโอ้ยโอซานะรอด้วยเออนี่ปึ้งแล้ว ยังไงเอ่ย อ่า มันก็จะไม่โดนลากต่อว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอซานะอย่าเพิ่งโอ้ มานี่ก่อนฮะมานี่ก่อนฮะถ้าหญิงอยากจะอุ้มไปให้ตาคายูจิเห็นนะฮะแล้วมันจะยังไงต่อกับเราเออ แล้วมันก็จะ เฮ้ยเขาเขาวิ่งตามเราเหรอหรือยังไงฮะ ใช่เว้ยเฮ้ยคือนางจะวิ่งตามเราฮะเฮ้ยแต่แมงมุมแมงมุมมันเกะกะจังเลยอะแมงมุมออกไปก่อนเออเฮ้ยตาคายูจิเป็น เอ เอฟ ซี ของเราฮะถ้าหญิงคิดว่ามันจะวิ่งเข้ามาทำร้ายเราแน่เลยอะลองดูหน่อยฮะจะยังไงเอ่ยอ๋อมันไม่ได้ทำอะไรเราเลยเหรอแค่วิ่งตามเรามาแค่นั้นเหรอฮะ แล้วมันก็ยังหน้าแดงหน้าเขินอยู่นะเราก็ตกใจไปในคราวเดียวกันฮะต่อไปที่น้องห้ะหงิงจะลองก็คือจะลองวาร์ปใยไลบารุมาหาตรงนี้ฮะ อ่ะนี่ไงฮะไลบารุมาแล้วเฮ้ยแล้วมันก็ไอนี่อ่ะมันวาร์ปมาปุ๊บแล้วมันก็เข้าห้ะหงิงอย่างนี้เลยเว้ย อ่าก็คือเป็นเรื่องปกติฮะที่นางเห็นศพแล้วนางจะวิ่งหนีนะนี่ฮะตอนนี้มันก็ตามห้ะหงิงต้อยต้อยเลยนะห้ะหงิงก็จะขอเดินเล่นในโรงเรียนสักแป๊บหนึ่งละกันฮะโอ้ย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 ขำขำฮะขำขำเฮ้ยขำขำฮะขำขำสวัสดีจ้าเฮ้ยกรีดลั่นเลยกรีดลั่นสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีนี่โอ้ยมีสภาเห็นเอ้าโอ้ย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 ที่ลองไปทั้งหมดเมื่อกี้มันเป็นการใช้สูตรใช่ไหมฮะแล้วถ้าหญิง เออ มันจะทำอะไรให้หญิงต่อ มันก็น่าจะวิ่งออกโรงเรียนมั้งฮะ อ้าว กลายเป็นว่ามันยืนนิ่งเหรอมันไม่ทำอะไรเลยฮะ อ่าโอเคฮะแล้วถ้ากลับกันล่ะถ้าหญิงฆ่าตาคายุจิบ้างอ่ะโอ้ยายโอซานะมันจะมีปฏิกิริยาต่อนายคายุจิไหมฮะนี่ฮะหวานแหววกันใหญ่เลยตาคายุจิลาก่อนนะ bye bye คายุจินี่ปึ้ง ทีนี้โอซานะจะทำยังไงต่อฮะ อ่าโอซานะก็โศกเศร้าเสียใจแฮะอ๋อ โอเคฮะแล้วโอซานะเขาเอามือไปคลำคลำอะไรตรงนั้นน่ะโอ้ยน่ากลัวฮะโอซานะให้หญิงขออนุญาตลองหยิบนาคายุจิขึ้นมาหน่อยอ๋อโอเคแล้วมันยังไงต่อ อืมเอ้า ฮะ อะไรอ่ะ มันบอกว่าอะไรอ่ะเมื่อกี้มันขึ้นว่าโอซานะมันไปฟ้องเซนไปอ่ะแล้วเราก็โดนจับได้อ่ะ งงฮะมาอีกแล้วฮะกับอีสองคู่นี้ขอลองอืมแบบไม่ใช้สูตรอะแล้วทีนี้ยังไงต่อเขาก็จะวิ่งไปฟ้องเซนไปอีกหรือเปล่านะเป็นไปได้นะเอ้า มันกลายเป็นว่ามันยืนนิ่งเหมือนตาคายุจิเมื่อกี้ใช่ไหมฮะอ๋อโอซานะก็จะยืนแข็งโป๊กฮะทุกคนซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อสรุปทั้งหมดแล้วฮะเกี่ยวกับอัปเดตใหม่อันนี้ฮะทุกคนก็ยังมีอันนี้มันก็น่าจะเป็นบั๊กเหมือนกันนะอันเนี้ยเนาะ ก็ไปดูต่อไปกันเลยดีกว่าฮะว่าจะทำอะไรต่อไปฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนไปห้ะหงิงเจอบั๊กอะไรแปลกใหม่อีกแล้วก็ไม่รู้ฮะทุกคนสังเกตที่ค่าชื่อเสียงของน้องห้ะหงิงซ้ายล่างนะค่าชื่อเสียงห้ะหงิงอ่ะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ยถ้าเราอยู่ใกล้ยายโอซานะไปเรื่อยๆอ่ะในขณะที่มันเป็นสภาพเนี้ยสภาวะเนี่ยฮะ ปกติแล้วค่าชื่อเสียงมันต้องลดลงสิเวลาที่เราแบบว่าไปเหล่นใครไปหวันใครใกล้ๆอ่ะแปลกแล้วฮะเนี่ยยันเดฟด่วนเลยฮะการปั๊มค่าชื่อเสียงเหรอตอนนี้ห้ะหงิงอ่ะใช้สูตรปรับค่าชื่อเสียงมาเป็นศูนย์แล้วนะเอาลองใหม่เผื่อมันจะเป็นเพราะว่าบั๊กค่าชื่อเสียง อ่าโอเคเข้าใจแล้วฮะเข้าใจแล้วฮะถ้าสมมุติว่าค่าชื่อเสียงเราเต็มปุ๊บค่าชื่อเสียงเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรอทั้งๆที่มันควรลดอ่ะอันนี้ห้ะหงิงถูกไหมมันก็ยังถือว่าเป็นบั๊กใช่ปะ โอ้เนาะอ่ะลองดูค่าชื่อเสียงให้ถึงร้อยนะอ่ะค่าชื่อเสียงร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยค่าชื่อเสียงร้อยแล้วมันบวกเฉยเลยเว้ยโอ้ยยันเดฟด่วนๆเลยไปของจริงละไปของจริงแล้วไปดูอย่างต่อไปของจริงฮะบ๊ายบาย นี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออาละวาดสักหน่อยก่อนละกันโอ้ยห้ะหญิงไม่ได้เล่นยันเดเละนานนะขออาละวาดสักนิดสักน้อยละกันฮะนี่ไงเออเออเออแล้วเธอคนนี้เขามานั่งกุมขมับอะไรตรงนี้ฮะ เออยายมุสเมะเออเออเฮ้ยทุกคน ทำไมค่าความคลั่งของห้ะหญิงไม่ลดลงเลยอ่ะ ห้ะหญิงบังตาอยู่ใช่ไหมอ่ะห้ะหญิงขออนุญาตหายตัวนะหายบังตาชั่วครู่ แล้วห้ะหญิงก็จะขอนี่กำจัดคนให้ดูฮะ โอ้ยทีนี้คนเห็นเยอะเกินไปหรือเปล่าดูค่าความคลั่งของห้ะหญิง เห็นไหมฮะมันไม่ลดลงเลยนะเป็นเพราะว่าสูตรใหม่หรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะโอ้ยมีคนถ่ายรูปห้ะหญิงด้วยฮะ โอ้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 ตรงนี้คนเยอะตรงนี้คนเยอะเกินเข้าไม่ได้นะเราจู่โจมไม่ได้อ่ะตรงนี้รอดแล้วได้ เออเฮ้ยโดนจับเหรอโถ่เอ้ยแต่ก็สรุปได้ว่าค่าอะไรนะค่าความคลั่งมันไม่ลดลงฮะทุกคนเดี๋ยวเอาตัวห้ะหงิงกลับมาก่อนอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นการอัปเกรดสูตรใหม่ฮะทุกคนคิดว่าไงอ่ะอันนี้เอาแล้วนะเอียนเดฟ patch ใหม่นี่เริ่มแปลกๆแล้วนะสิ่งต่อไปที่น้องห้ะหงิงจะทำก็คือดู routine ของยาย amai อะฮะให้มันได้แบบว่าสมหวังให้มันได้กับรุ่นพี่ไปเลยฮะโดยที่ห้ะหงิงอ่ะจะไม่รบกวนมันเลยนะโอเคไหมแต่ว่าในตอนเช้าเนี้ยห้ะหงิงอ่ะจะไม่สนเนื้อเรื่องนะเพราะว่าห้ะหงิงอ่ะเคยเล่นไปแล้วถูกไหมจะสนแค่ตอนหลังจากบทสนทนาเนี้ยลงไปเท่านั้นฮะที่มันแตกต่างจากที่ห้ะหงิงอ่ะเล่นไปแล้วเท่านั้นนะก็จะขอข้ามเวลาแบบรวดเร็วเลยนี่ <laughs> ห้ะหงิงก็จะเดินตามมันต้อยๆเฮ้ยด้วยด้วย speed แบบนี้ฮะเอาเอาบักบักบัก นี่ห้ะหงิงก็จะเดินตามต้อยๆด้วย speed ที่รวดเร็วแบบนี้เลยฮะทุกคนตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบแปดแล้วฮะมันก็จะมาหาลูกกระจอกมันพากันไปทำขนมที่ห้อง อี ซี Room ฮะ <laughs> เดินตามแบบ speed เร็วแล้วทีนี้พอมาทำขนมเสร็จมันก็จะเอาขนมเนี่ยไปขายต่อที่ลานพลาซ่าฮะอ่ะเร็วๆเร็วๆเร่งมือเร่งมือนี่นี่โอ้ยนี่แล้วพอมันขายเสร็จมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะแต่ถ้าในเวอร์ชั่นที่เราต้องหักอกนางอ่ะเราจะต้องใส่ยาพิษถูกไหมแต่เนี้ยเราไม่ได้ใส่แล้วไปดูตอนเที่ยงฮะว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงกับอ่าลิ้นพันฮะปฏิกิริยายังไงกับรุ่นพี่อ่ะตอนนี้แปดโมงแล้วปะไปเข้าห้องเรียนกันมาแล้วฮะเวลาพักเที่ยงพร้อมกับยาย
Okay.
amai แล้วก็พี่สุดพ่อเสวมาแล้วเออเขาก็จะมาคุยกันนิดหน่อยฮะนี่ฉันได้ข่าวว่าอาหารของเธอมันล้ำมากเลยล่ะ ไหนขอลองดูหน่อยสิฉันขอชิมหน่อย ฮะเอ้ยอาหารว่างของเธอมันอร่อยมากเลยเหมือนที่คนในโรงเรียนเนี่ยเขาพูดกันเลยเอ้ยหนูก็ดีใจนะที่พี่พูดอย่างนั้นอ่ะอันนี้ห้ะหงิงอ่ะเคยพากไปแล้วเว้ยทุกคน เคยพูดไปแล้วดิเนี่ยที่บอกว่าเซนไปมันบอกว่าเฮ้ยฉันไม่รู้เลยนะว่าจะต้องตอบแทนเธอยังไงอ่ะแล้วอี amai ก็บอกว่าเฮ้ยก็แค่ยิ้มอืมก็แค่ยิ้มก็พอรุ่นพี่เฮ้ยแค่นั้นนะฮะอืมเคยไปแล้วแต่จำไม่ได้นะว่าในคลิปไหนอ่ะแต่เคยแน่นอนฮะไอฉากเนี้ยอ้อยเขาก็อืมนะก็นั่งกินข้าวต่อพร้อมกับอาหารว่างอุ้ยจริงหรือเค้ก เค้กเห็นไหม <laughs> โต๊ะเนี้ยเป็นโต๊ะจริงหรือเค้กทุกคนอุ้ยแม้แต่อีนักเลงมันยังมากินเลยเหรอเฉลยนะเป็นเค้กทุกคนก็เห็นแล้วประหลาดเหลือเกินนะเกมนี้ใหญ่เนี้ยถ้าจำไม่ผิดตอนเช้ามันก็มากินไม่ใช่เหรอตอนเที่ยงก็อีกจริงหรือเค้ก เค้กเอ้าเค้กหายไปแล้ว <laughs> เออแล้วในวันจันทร์สัปดาห์ที่สองเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเวลาทำความสะอาดห้องเรียนนะ จริงๆมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่สำคัญมากเหมือนกันฮะแต่ไม่แน่ใจนะว่าอยู่ตรงไหนฮะกำลังหาอยู่ฮะห้ะหงิงก็จะต้องเดินตามนายดี้แดสเสวสุดฮะนี่เดินตามเลยแล้วเขาก็จะมาบริเวณโรงอาหารสุดหรูฮะเฮ้ยรอดูนะมันจะทำอะไรบางอย่างด้วยฮะรุ่นพี่เสวของเราเขาก็จะมาซื้อน้ำด้วยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ไอ โอ้ยฟินฟินฮะดูรุ่นพี่ดื่มน้ำฮะทุกคนตอนนี้เขาก็กำลังแงะน้ำดื่มแล้วฮะกรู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  โอ้ยกรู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 กินเสร็จสักทีฮะกินนานเหลือเกินจะกินนานเท่าไหร่โอ้โอเคฮะพอมันกินเสร็จแล้วปุ๊บก็ปิ้วมันบอกว่าเฮ้ยฉันไม่จำเป็นต้องมองเลยล่ะฉันอะไม่พลาดอยู่แล้วล่ะนี่ฉันรู้ตัวน่ะโอ้ย อีเงาดูนี่อ่ะเอาห้ะหงิงกดเก็บไปแล้วนะโอ้ยก็คือเราได้ของสะสมที่ศาลเจ้าเพิ่มมาอันนึงฮะก็คือได้กระป๋องน้ำที่เหลือจากรุ่นพี่นี่แหละโอ้ยเอาไปฟินต่อในห้องเลยฮะไหนเอ่ยตรงศาลเจ้าของเรานี่เซ็นไปศาลเจ้านี่ไง สิ่งที่เราได้มาก็คือแค่นั้นแหละฮะอืมแต่จริงๆอ่ะมันมีแค่สองอันมั้งฮะทุกคนในแพทล่าสุดเนี้ยเพราะว่า ก็คือมันจะมีหนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งอันนั่นแหละแล้วเกมเนี้ยมันมีสองสัปดาห์ฮะ <laughs> ก็เลยมีแค่สองอย่างนะอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นดินสอบนโต๊ะรุ่นพี่มั้งฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูละกันวันอังคารฮะเป็นภารกิจที่ยาย amai มันจะไปทำเสื้อผ้ากันเปื้อนให้กับรุ่นพี่ใช่ไหมอ่ะโอเคก็รอดูไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ยาย amai มันก็ทำเสร็จไปแล้วนะ <laughs> แต่ห้ะหงิงกดข้ามเวลาเร็วเกินนะสิไม่เป็นไรพอยต์สำคัญก็คือตอนที่มันให้ของรุ่นพี่ใช่ไหมตอนเที่ยงเนาะมาแล้วฮะยายอามาอิแล้วก็รุ่นแดดเสี่ยวพี่ดี้มาแล้ว ไหนขอขอลองดูบทสนทนาหน่อยเอ้า ดักฟังไม่ได้ด้วยเหรอโธ่เอ้ย เอ้าดักฟังไม่ได้ฮะก็ต้องเดินเล่ร่อนอยู่อย่างนี้นะเขากำลังให้ของขวัญกันอยู่นะนี่ไงรุ่นพี่คิดว่ายังไงง้อเฮ้ยมันโคตรสวยมากเลยว่ะฉันไม่คิดเลยนะว่าคนไร้ฝีมืออย่างเธอมันจะเก่งด้านนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยหนูดีใจนะที่พี่พูดอย่างนั้นอ่ะแต่ปากหมาอยู่เหมือนกันนะพี่อ่ะแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่มีโอกาสดีๆได้ใช้น่ะโอเครุ่นพี่แล้วพวกนี้หนูก็จะแนะนำเมนูอาหารนะที่เอาไว้ทำสำหรับพวกมือใหม่นะอ๋อโอเคฮะคือมันก็เป็นผลต่อเนื่องกันเนาะในวันอังคารมันทำผ้ากันเปื้อนให้ปุ๊บแล้วพรุ่งนี้วันพุธก็จะเป็นการให้รุ่นพี่ไปทำอาหารถูกไหม เนาะโอเคไปดูวัน พรุ่งนี้เลยดีกว่าแบบรวดเร็วฮะเจอกันฮะตอนนี้ก็เป็นวันพุธแล้วฮะทุกคนก็เป็นไปตามที่คิดเลยฮะว่าวันนี้มันจะเป็นการทำอาหารสำหรับรุ่นพี่ครั้งแรกอะสิโดยใส่ผ้ากันเปื้อนจากเมื่อวานนะฮะนี่ฮะรุ่นพี่เขาก็มาทำอาหารห้องนี้นะทำเสร็จแล้วก็ไปโยกเยกตรงหน้าต่างอุ้ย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 นี่ทำเสร็จโยกเยกทำเสร็จแล้วก็ไปโยกเยกฮะโอเคแล้วเจ็ดโมงยี่สิบห้าเอ้ามันไปไหนแล้ว เอ้า เอ้าอีรุ่นพี่รอด้วยอยู่ไหนอ๋อเขาก็ไปเดินแอคต่อเรื่อยๆเลยหรือเปล่านะใช่ฮะก็ไปเดินวนลูปตาม routine ของนางที่เขาเซตไว้ฮะ ห้ะหงิงก็จะไปดูตอนเที่ยงเลยละกันมาแล้วฮะพี่ดีสุดแดดเสียวแล้วก็ยายมิอะอามิอินี่รุ่นพี่เป็นยังไงบ้างอะอาหารที่หนูแนะนำอะเฮ้ยมันออกมาดีมากเลยล่ะรสชาติฝีมือฉันโคตรเก่งอะโอ้ยหนูดีใจนะที่พี่พูดอย่างนั้นน่ะแต่เอาจริงนะไม่จำเป็นต้องใช้เธอก็ได้ฉันน่ะเก่งอยู่แล้วมันก็น่าจะเป็นเพราะว่าผ้ากันเปื้อนของเธอด้วยนะทำให้เสื้อฉันไม่เลอะด้วยล่ะหนูบอกแล้วเห็นไหมล่ะว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลยรุ่นพี่หนูว่าเป็นแม่ครัวห้าดาวเลยนะพี่มิชลินห้าดาวอ่ะโหมันน่าจังเลยนะอี amai โอเคฮะเว้ยมันก็ happy ending เกินเนาะรู้สึกว่ามันแบบว่าเขาเรียกว่าไงมันไม่แซบเลยอะบทสนทนามันไม่แซบเลย <laughs> มันทำให้เผ็ดร้อนกว่านี้ไม่ได้เลยฮะแต่โอเคไปดูวันพฤหัสละกันตอนนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะเป็นวันปิกนิกฮะเห็นไหมไปทำอะไรกัน outdoor อ่ะเออโอเคฮะในตอนที่เราทำลายความสัมพันธ์ของนางอ่ะเราจะต้องโรย sugar ใช่ไหมโรยน้ำตาลแต่รอบนี้ก็จะปล่อยให้มันปิกนิกกันหวานแหววเลยนะดังนั้นในตอนเช้ามันก็จะไม่มีอะไรให้ทำฮะไปดูตอนเที่ยงเลยดีกว่าฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาพักกลางวันฮะถ้าครั้งแรกที่เราเล่นกันเนาะตรงเนี้ยมันก็จะมีแมลงแบบว่าไต่พร้อมที่จะไต่ขึ้นของเราสม่ำเสมอเลยแต่ทีเนี้ยมันไม่มีแมลงพวกนั้นแล้วฮะมารอดูบทสนทนาของยาย amai แล้วก็ my daddy ดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะอ่านี่ยาย amai มันก็จะมานั่งแบบดีนั่งบิดอ้อยยั่วเล็กน้อยเซ็กซี่แอบบ้องเบาบ้องแบวอ่าแล้วต่อไปรุ่นพี่เขาก็จะมานั่งใช่ไหม แอะอ่ะแล้วตรงกลางก็จะมีตะกร้าด้วยฮะ นี่รุ่นพี่คิดยังไงอ่ะตรงเนี้ยมันน่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะเออมันก็ค่อนข้างเจ๋งดีฉันไม่เคยมาทำอะไรอย่างนี้เลยนะตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่ดีที่สุดเลยล่ะมันห่างไกลจากผู้คนมากเลยล่ะรุ่นพี่มันสามารถทำอะไรอย่างนั้นได้ด้วยอ่ะรุ่นพี่โอ้ยเออเธอมันพูดถูกเลยล่ะมันทั้งเงียบแล้วก็เจ๋งมากเลยฉันสามารถอ่านหนังสือได้เลยล่ะแต่ฉันยังไม่ค่อยเซียนเรื่องการทำอาหารนะนะฉันก็เลยทำได้แค่นี้อ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรรุ่นพี่เดี๋ยวคราวหน้ารุ่นพี่จะเก่งขึ้นแน่นอนเออก็ดีนะเธอต้องช่วยสอนฉันด้วยนะเฮ้ย amai ไอ้ เบื่อมันแบบว่าเห็นคนมันหวานกันอ่ะทุกคนมันแบบ อารมณ์ไม่ดีว่ะเอาจริงแล้วก็มาอยู่กับวันศุกร์ฮะวันสุดท้ายแล้วนะที่นางจะสารภาพรักกันอ่ะทุกคนก็ยังคงจำได้ใช่ไหมฮะว่าเราทำอะไรเซอร์ไพรส์รุ่นพี่ใช่ไหมในวันศุกร์ของคลิปที่เราทำลายความสัมพันธ์มันอ่ะ เค้กเฮ้ยแต่รอบนี้เราจะปล่อยให้เค้กสุดสวยอ่ะมัน มันปลอดภัยไปนะเออมันจะมีปฏิกิริยายังไงไปดูกันฮะยาย amai มาแล้วฮะตอนนี้มันก็กำลังตกแต่งหน้าเค้กของมันนะ แล้วมันก็ แทนแทนเฮ้ยนี่ไงเอาขอถ่ายรูปเก็บอีกสักรอบละกันเออก็สวยดีนะนี่ ทีนี้มันก็คงถ่ายรูปเนี้ยลง อินสตาแกรม ถูกไหมฮะ แล้วผลลัพธ์มันก็จะไปอยู่ตอนพักกลางวันฮะทุกคนตอนนี้รุ่นพี่เขาก็กำลังเช็คมือถืออยู่นะเฮ้ยนี่มันโคตรสวยเลยนะว่ะเค้กของยาย amai อ่ะไอ้เค้กอันเนี้ยมันสามารถไปอยู่ใน museum ได้เลยนะเว้ยว้าวเกินเลยเหรอมันก็ไม่ยากเลยนะที่เธออ่ะจะมียอด follow เป็นหมื่นเลยนะฉันคิดว่ารอบหน้าไปเจอเธออ่ะฉันจะต้องชื่นชมผลงานเธอแล้วล่ะหุย อิจฉาว่ะ <laughs> เฮ้ยทำไมเราไม่มี moment อย่างนั้นเลยวะแม่งเอ้ย คิดว่าจะได้สารภาพรักดีๆไหมล่ะเว้ยได้แหละฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนเย็นเลยแล้วกันฮะไปดูเขาสารภาพรักกันฮะตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสี่สิบแล้วฮะมันก็ยังคงมาขายเค้กนะรอบนี้เป็นเค้กจริงฮะเออไม่จริงหรือเค้กแล้วนะอันนี้เค้กจริงจ้ะเนาะแต่ห้าโมงมั้งทุกคนคิดว่ามันน่าจะไปตรงลานสารภาพรักแล้วว่าเดี๋ยวจะรอดูก่อนฮะเฮ้ยตอนนี้ห้าโมงแล้ววงก็แตกแล้วฮะแล้วไงต่อยาย amai มันจะไปอ่านจดหมายใช่บอ ไอ้ เดี๋ยวไปรอตรง cherry blossom เลยฮะ พร้อมกับน้องแมงมุมเฮ้ยแมงมุมตามมาเน่ตามฉันมาเลยตอนนี้น้องห้ะหงิงก็มารอตรงที่ cherry blossom พร้อมกับยาย amai แล้วนะอ่าอยู่กันสองต่อสองฮะแล้วห้ะหงิงคิดว่าอืม ก็ใช้งานของน้องแมงมุมเลยละกันห้ะหงิงจะทำการซ่อนยาย amai นะกดตัว E ใช่ไหมเอ่ยตัว E ปึ้งอุ๊ย ยาย amai หายไปแล้วแล้วต่อไปรอให้รุ่นพี่วิ่งมาฮะโอ้ยตอนนี้รุ่นพี่มาแล้วฮะรุ่นพี่มาแล้วห้ะหงิงจะลองซ่อนรุ่นพี่ฮะนี่ที่ห้ะหงิงจะทำก็คือรุ่นพี่หายไปรุ่นพี่หายไปแล้วมันจะไปต่อได้ไหมอ่ะอ่าอ่าน่าจะต้องเอารุ่นพี่มาก่อนฮะ อืมอ่ะรุ่นพี่กลับมา โอ้ยแล้วก็แล้วก็ซ่อนตอนนี้ฮะเฮ้ย อ่าแล้วดูทีนี้ห้ะหงิงจะเดินออกนะ มันจะเฮ้ย เหมือนเห็นรุ่นพี่กลับมาแวบๆเอ้ารุ่นพี่ก็ออกมาแฮะห้ะหงิงซ่อนไปแล้วอ่ะอืมโอ้ amai ก็ออกมาฮะทุกคนโถ่เอ้ย มันยังไม่จบหรอกมันยังมีแผนต่อไปนะสิเฮ้ยมันยังมีแผนต่อไปรอก่อนนะแย amai รอก่อนนะรุ่นพี่ไอ้ ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆอยากเล่นใหม่เร็ว อยากทดลองฮะอยากทดลอง ตอนนี้ยาย amai เขาก็มาแล้วฮะแต่สิ่งที่น้องห้ะหงิงจะทำก็คือลาก่อนนะ amai เฮ้ยแล้วก็เอาถุงดำออกมาเฮ้ย ตอนนี้รุ่นพี่เขาวิ่งมาแล้วฮะทุกคนแต่สิ่งที่น้องห้ะหงิงอยากจะทำก็คือเดี๋ยวรอมันมาใกล้ๆก่อนนะรอมันมาใกล้ๆก่อน ขึ้นขึ้นให้เราถอยยังขึ้นให้เราถอยแล้วเอาดิกดตัว X ใส่รุ่นพี่ เอ้าเฮ้ยห้ะหงิงไม่สามารถ ไม่สามารถกำจัดรุ่นพี่ได้ฮะทุกคน อ๋อทำไมอ่ะแสดงว่าเอียนเดฟ มันแก้แล้วแน่เลยอ่ะหรือตอนนี้มันให้เรา back away from tree แล้วใช่ไหมฮะ ถ้าอย่างนั้นถ้าหญิงอ่ะเรียกมาสักคนไหม อ่ะเรียกยายคนนี้มาละกันกดตัว Z teleport แล้วก็กำจัดเราให้รุ่นพี่มันอึ้งใช่ไหมฮะแล้วต่อไปก็ถอยออกมาเลยได้ปะ อ๋อพี่รุ่นพี่ รุ่นพี่ก็ตกใจนะแต่ก็แต่ก็ยังอยู่ฮะ กำจัดรุ่นพี่ได้ไหมอ่ะห้ะหงิงไม่สามารถกำจัดรุ่นพี่ได้เลยว่ะห้ะหงิงเดาว่า <laughs> โอ้ยแล้วดูตรงต้นไม้มีแต่ซาก เอ้า คนออกมาเป็นโอเคฮะรุ่นพี่เขาก็จะหลงหลงรักกับต้นไม้ใหญ่ฮะทุกคนอ๋อเพราะนั่นไงไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ดิมันมาแล้วนั่นน่ะอีถุงดำอ่ะ กระดึบมาสิอีถุงดำเดินออกมาชัดเลยทุกคนเกมบั๊กว่ะแน่เลยอ่ะเอ้าให้หญิงรอไปเรื่อยๆเฮ้ยมันมาแล้ว เมื่อกี้เกือบออกเกมแล้วนะแต่ว่ายังแข็งใจไว้อยู่เมื่อกี้ สุดท้ายเราโอเคสุดท้ายเราก็ช้ำใจเหมือนเดิมฮะแพ้ต้นไม้ใหญ่กับถุงดำมาดิและน้องห้ะหงิงก็ยังไม่ยอมแพ้ฮะทุกคนในเมื่อเราใช้อีน้องแมงมุมไม่ได้เราก็ใช้อีตัวนี้สิเนาะเอออุตส่าห์ทำรีวิวแปลงร่างทุกตัวไปแล้วนั่นแหละฮะเดี๋ยวรอให้รุ่นพี่มันมาแถวนี้ก่อนละกันเฮ้ยรุ่นพี่มาแล้วฮะก็ไหน bye bye จ้ะรุ่นพี่เฮ้ยอย่าเอาไม้ด้วย bye bye จ้ะอุ้ยพวกนั้นเห็นไม่แคร์ฮะเชิดอืมห้ะหงิงก็จะห่อน้องละในขณะที่มันวิ่งแล้วก็ไม่สนอ่ะเชิดแล้วนี่ห่อฮะอ่ะแล้วไหนลองรีบวิ่งออกปึ้ง อ๋อ อ๋ออ๋อ สรุปก็คือมันจะไม่มี cutscene เลยฮะทุกคนโถห้ะหงิงเสียใจอ่ะอุตส่าห์ลงทุนโถเอ้ยก็ตามนั้นเลยฮะทุกคนอ๋อ